ครับสวัสดียามเย็นครับวันนี้ก็เจอช่างแมวครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับ อยู่ที่สวนบ้านลำพานตำบลพะตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้ก็จะมาทำ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก หมักแกบหมักแกบดิบหมักลำ หมักกาบมะพร้าว แล้วก็ลำแล้วก็ ปุ๋ยคอกแล้วก็หินนะครับรอบนี้ ดูก่อน โอเคกาบมะพร้าวนะครับตัวนี้อยู่นี่สี่สี่ สี่ถังนะครับ แล้วก็อยู่นี่อีกสองนะครับ อันนี้เอาของน้องสาวมานะครับเนี่ยที่ยุ่ยแล้วนะครับ จะมาสับใส่นี่ กับปุ๋ยคอกแล้วก็แกบ สอง สองถุงปุ๋ย ก็หนึ่งหนึ่งเข่งนะครับ แล้วก็ลำ ลำข้าวจะใช้แค่ครึ่งถังนะครับอีกส่วนหนึ่งจะไว้ผสมนี่เพราะลองผสมแล้วผสมเต็มเต็มกระบะผสมปูนเนี่ยจะได้ประมาณ อ่าร้อยร้อยร้อยต้นนะครับร้อยต้น ลองแล้วได้ประมาณร้อยต้นนะครับ จากการที่ทดลองย้ายดูนะครับก่อนที่แล้ว ก่อนที่แล้วก็ปรากฏว่าดินเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยคราวนี้ก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่ แล้วสูตรนี้ก็มีมีใส่หินด้วยนะครับหิน ตอนนี้ดินดินนี่สี่ถังนะครับสี่ถังเนี่ย ดินสี่ถัง แล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกหนึ่งกระสอบกระสอบกระสอบปุ๋ยนั่นนะครับประมาณเท่าแกบเท่าแกบละหนึ่งกระสอบนะครับ หิน หินช่างแมวใส่ใส่ใส่ไปแล้ว ถังหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอาเอาอีกถังหนึ่งแล้วกันหินสองแล้วกันนะครับ มันจะได้มี ไม่นั่นมากจะได้มี ต้องการให้มัน ไม่แน่นนะครับไม่แน่นให้มัน เป็นโพรงโพรงอากาศนั่นเอง หินก็เอาดินนี่แหละ ตรงดินหินตรงนี้จะมีดินหินอยู่ตรงโซนนี้อยู่ นะครับ จะเป็นหิน แดงๆเล็กๆนี่นะครับ ทรายผสมหินนี่แหละ นะครับ ส่วนมากจะเป็นหินมากกว่าทรายนะครับ เอาใช้ประโยชน์นะครับ ตอนนี้ก็ตอนยามเย็นนะครับยามเย็นทำตอนเย็น กลางวันร้อนนะครับ โอ เคหนึ่งถังนะครับ โอเค เก็บไว้ก่อน แกบสุดท้ายเลยนะครับ ลำ หาที่ตักกันนะฮะลำ ลำ ใส่กระจายกระจายนะครับ คลุกเคล้าไอ้ที่น้อยๆกัน ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น เราขอ สับอีกด้านก่อนให้มันทั่วถึงกันนะฮะ โอเคขอสับผสมแป๊บหนึ่งนะครับ เอาหน้าดินด้านล่างขึ้นมาแล้วก็ โรย ลำอีกทีนะครับแล้วค่อยเกะใส่แกบที่หลังนะครับ สับเสร็จแล้วนะครับ โรยอีกทีครับ ลำมีข้าวอยู่ด้วยนะ อาจจะมีครึ่งถังนะ ใช้ประหยัดแล้วกัน เพราะว่าต้องผสมอีก เพราะว่ามัน ประมาณหนึ่งหนึ่งพันต้นนะครับไม่เกินหนึ่งพันต้น มันต้องผสมอีกหลายรอบนะครับ โอเคนี่ก็สับอีกรอบครับ ตอนนี้น้อยๆมันจะสับง่ายนะครับ ใส่แกบกับขุยมะพร้าวเข้าไปมันจะสับยาก โอเค สับลำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวันเวลาก่อน วันที่เท่าไหร่เนี่ย โอเค วันอาทิตย์ที่เก้าสิงหาคมนะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะฮะ สิงหา เก้าสิงหาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ โอเคหกโมงสิบสี่นาทีนะครับ โอเค ต่อไป ลำพอแล้วนะครับเราประหยัดเพราะว่าต้องใช้หลายอย่าง ต่อไปแกบ ใส่ดินให้น้อง ต้องการให้เป็นโพรงอากาศนะ ถุงจะได้เบาๆด้วย แกบ แกบหนึ่งเข่ง เอานี่กระสอบหนึ่งดีกว่านะ ต้องสับก่อนนะครับเดี๋ยวเทใส่อีกกระสอบ เปียกน้ำนะ ดูหนักๆ ใส่มากก็จะคนไม่ได้อีก จะล้นกระบะนะครับ ต้องให้ปูนประมาณนี้แหละครับเนี่ย โอเค อย่างนี้ต้องมีหกหน่อยแล้ววะ ยังไม่ใส่ขุยมะพร้าวเนี่ย โอเคแล้วก็สับนะครับขอสับก่อนไม่สะดวก อยากได้ที่ผสมกว้างๆจ้ะ นะครับ กระบะเล็กไปแล้ว โอเค สับสองรอบได้ประมาณนี้ต้องออกเข่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ใส่หนึ่งกระสอบนะครับสุดท้าย มันผสมไม่ได้ โอเค ดูกาบมะพร้าวแล้วกัน ผมจะใส่อย่างละนิดละหน่อยแล้วครับ เหลือก็รอบต่อไป อ่ะมีไส้เดือนมาด้วย นี่ก็ใส่ในถุงเอานะครับ มันเต็มกระบะจริงๆนะครับ กะเพราสับก็จะง่ายหน่อย นี่ต้องสับเองนะครับขอสับก่อน จะจอดนี่สับๆนะครับยุ่ยสลายแล้วล่ะ แต่ต้องสับ โอเคสับได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลุกเคล้า แล้วก็เดี๋ยวค่อยราดด้วย น้ำหมัก อี เอ็ม นะครับแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ น้ำหมักรวมเห็ดเห็ดรวมนะครับอีกที ส่วนนึงได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ มันเต็มกระบะครับ สมแล้วนะครับ กลับไปกลับมาสองรอบแล้วได้ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเอา บัวไปเอาน้ำ เอาน้ำหมักเรา นะครับ ที่ทำไว้เองนะครับ โอเค น้ำหมัก อี เอ็ม คนหน่อยนะครับก่อนใช้ ขึ้นมาใช้สองช้อน สองช้อนนะครับ เติมไปเลย โอเค ต่อไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ทำด้วยไข่นะครับไข่ ประมาณสองสามช้อนนะครับ น้ำหนึ่งบัวนี่แหละ แล้วก็น้ำหมัก ตัวก็เห็ดรวมนะครับ คนก่อนใช้นะครับ ตัวนี้จะมาใช้สองฝาเนี่ย ฝาพลาสติกนี่แหละ จะไม่เต็มฝาเท่าไหร่ ก็ประมาณสองช้อนกันนั่นแหละ อย่างละนิดละหน่อยนะครับ ผสมหลายรอบ กว่าจะครบหนึ่ง หนึ่งพันถุง เรียนก็เยอะอยู่ แล้วก็คนนะครับ มันเข้ากัน โอเคผ่านก็โอเคแล้วครับ แล้วก็ยกไป เตรียมเทราด จริงกาบมะพร้าวนี่เหมาะสำหรับตอนที่จะปลูกมากกว่านะ เพราะต้นกล้านี่แก่จะง่ายกว่านะครับ ก็แมวก็ลองหลายๆวิธีนะครับ เอาวิธีที่ work ที่สุดนะครับ โอเคเครื่องบัวกันนะครับ แล้วก็สับกัน คลุกเข้ากันแล้วก็อีกบัวหนึ่งก็สับอีกทีฮะ โอเค มือเดียวก็จะลำบากหน่อยนะฮะขอผสมกันแป๊บนึง โอเคครับนะครับ รดน้ำ หมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ อี เอ็ม แล้วก็ น้ำหมักรวมเห็ดอีกทีนะครับ โอเค สับอีกรอบอันเสร็จ หา อะไรคุมนะครับ ให้ไก่เคลียร์ ก็เหมือนเดิมครับ กลับอีกด้านล่าง บนไปล่างล่างไปบนนะครับ โอเคเรียบร้อยกลับเรียบร้อยนะครับ ที่ต้องใส่ กาบมะพร้าวต้องการให้มันเป็นโพรงอากาศนะครับแล้วก็แกบก็เหมือนกัน ไม่ให้ดินแน่นเองนะเวลาใส่ในถุง ใส่ในถุงดำเรานี้ มัน จะได้ ไม่เก็บน้ำให้รากเดินง่ายนะครับ ถุงยาวประมาณสามสิบเซน โอเคต่อไปก็ ง่ายเลยก็คุม ด้วยกระสอบ ปุ๋ยเก่านี่แหละครับ ทับไว้ครับ ใช้เวลาอีกสิบวัน มาดูกันสามสี่วันห้าวันเนี่ยดูทีนะครับ ทีหลายวันก็ต้องรีบทำนะครับ เด็กกระบะมีอันเดียว โอเค ทับไว้กัน ไม่ให้น้ำฝนลงนะครับ โอเคแล้วก็หาอะไรทับไว้นะครับ ถังนี้ก็ได้ ตรงกลางนี่ทับไว้นะครับ งั้นไก่ไก่จะเกลี่ยเอา โอเค เรียบร้อยครับ โอเคก็จากการทดลองก็จะได้ประมาณอย่างที่ว่านะ เอ่อสิบให้ร้อยถุง นะครับ ทดลองแล้ว โอเค ก็ช่วย กดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับช่างแมวลุยสวนนะช่วงนี้ ก็ลุยสวนอยู่ที่นั่นแหละอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ย้ายต้นทุเรียนเล็กลงถุงก่อนนะช่วงนี้ หนึ่งพันต้นเพิ่งจะได้ร้อยต้นเอง <laughs> บานเลยอีกบานเลยครับ โอ้ มันต้องค่อยๆทำไปนะครับ พอดียังไม่ทำเป็น มีที่หมักปุ๋ย ใหญ่ๆโตๆนะครับ เดี๋ยวรอตอนใกล้ปลูกก็จะไปหมักที่หลุมเอานะครับ ตอนนี้ก็ทำจะย่อยก็ประมาณนี้ก่อน โอเคพอเป็นแนวทางนะครับ ช่างแมวก็มือใหม่เหมือนกันก็ ลองทำได้หลายวิธีนะครับ ดูวิธีที่ ง่ายแล้วก็ ดีที่สุดสำหรับเราสะดวกที่สุดนะครับเอาง่ายแล้วก็ประหยัด และก็สะดวกตัวเราเองด้วยนะครับ โอเคยังไงช่วงนี้ก็โควิด ก็กำลังระบาดอยู่นะครับยังไงช่วยใครก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ ติดโควิด สิบเก้า ก็ ระวังรักษา รักษาตัวให้ดีนะครับอย่าไปติดคนอื่นใครที่ป่วยติดอยู่ก็กินยารักษานะครับหาคุณหมอ รักษาที่โรงพยาบาลก็แล้วแต่นะครับช่างแมวส่วนช่างแมวก็รักษาที่สวนกับลูกสาวนะครับ ตอนนี้ก็หายแล้วรอใบ ขอใบรับรองวันจันทร์ที่จะถึงนี้แหละครับ บ่ายโมงที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสังคมนะครับ สู้ๆครับสู้ไปด้วยกันครับโควิดอยู่กับเรานานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์หลายสายพันธุ์เหลือเกินนะครับ โอเคครับ สวนยามเย็น